หนุ่มศรรามไม่ใส่ใจอดีตภรรยาติ๊กหลังโวยเลี้ยงน้องวีจิพัฒนาการช้า เมินกระแสดราม่าสำหรับหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่เจ้าตัวไม่ขอใส่ใจกับคำพูดของอดีตภรรยาอย่างติ๊กบิ๊กบราเธอร์หลังออกมาโวยวายว่าเลี้ยงน้องวีจิพัฒนาการช้าไม่ยอมพูด เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิก็ได้สิทธิ์อยู่กับพ่อหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์หลังเลิกรากับอดีตภรรยาอย่างติ๊กบิ๊กบราเธอร์เนื่องจากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าผู้เป็นแม่ซึ่งในตอนแรกนั้นทางด้านติ๊กก็ยอมแต่ระยะหลังมาต้องบอกเลยว่าทางด้านติ๊กมักจะออกมาว่าโวยวายอยู่บ่อยครั้งหลังอดีตสามีหนุ่มศรรามนั้นไม่ให้เจอลูกสาวอย่างน้องวีจิและล่าสุดทางด้านติ๊กได้ออกมาโพสต์คลิปถามเดือดถึงพัฒนาการของลูกสาวอย่างน้องวีจิที่ดูช้าถ้าเทียบกับเด็กวัยเดียวกันซึ่งขณะนี้น้องวีจินั้นยังไม่พูดทั้งๆที่อายุสองขวบกว่าแล้วทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์เลยถามเดือดไปถึงอดีตสามีว่าสิบเดือนที่ผ่านมาไม่มีการพัฒนาขึ้นจากที่แม่เคยสอนหนูสักอย่างลูกเอ๋ยเท่าที่แม่เฝ้ามองลูกอยู่กลับมาสู่อ้อมแขนแม่ได้แล้วแม่สอนลูกมาเป็นทุกอย่างแต่ละอย่างเริ่มหายไปไหนนี่สิบเดือนแล้วแม่คงยอมไม่ได้แล้วลูกวายทำไมมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กมาถึงยี่สิบปีช่วยบอกแม่ทีสิคะว่าทำไมถึงพัฒนาช้ากว่าที่แม่จ๋าเลี้ยงวีจิมาไม่กี่ปีคะแม่ก็คือแม่พร้อมกับได้โพสต์คลิปเมื่อสิบเดือนก่อนของลูกสาวอย่างน้องวีจิขณะที่เจ้าตัวเป็นคนเลี้ยงพร้อมกับเผยว่าพัฒนาการของลูกสาวในตอนนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วมาก งานนี้เมื่อเข้าไปดูอินสตาแกรมของหนุ่มศรรามเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่กำลังนั่งเล่นอยู่กับลูกสาวอย่างน้องวีจิซึ่งวีจิก็อารมณ์ดีสดใสร่าเริงตามวัยพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Work at home ป๊าป๊าวีจิตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดีตามโมไรพ่อลูกอ่อนติดดินแต่บินได้สองกายหัวใจเดียว